มาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะแต่งหน้าตามพสจีนค่ะ กรุณาอย่าตกใจในความหน้าสดของฉันนะคะ มา เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ
คืนให้ต่ออะไรนะ คืนตัวเองต่างหาก
ปื๊บเข้าไป
ยิ้มอะไร
ปื๊บเข้าไป
มันสองคนเลยครับ
มันก็จะเปลืองนะ ถ้าใช้อันเนี้ย ถ้างั้น <coughs> ใช้อะไรดีวะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราใช้อันนี้ดีกว่า แบบซอง มันจะได้ไม่เปลืองเท่าไหร่ ปื๊บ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 
เดี๋ยวต่อ พี่งงไปหมดแล้ว นี่คือน้อง
เอ้ย ไม่ได้ดิ พสจีนเขาห้ามใช้อันนี้ตบ ต้องปืดอย่างนี้ใช่ไหม
ต่อตอนนี้อยู่ที่ใคร
เรื่องนั้นที่นัดหลอกพี่ต่อมาเหรอคะ คือนัดโอนเงินคืนพี่ต่อไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ตอนแรกพี่ยงเขาวางแผนให้นัดมาแกล้งพี่ต่อ แต่พี่ต่อเขาดีกับนัดมาก นัดก็เลยทำพี่ต่อไม่ลง นัดก็เลยต้องโทรบอกความจริงกับพี่ต่อค่ะ
สรุปว่าน้องต่อรู้ตั้งแต่แรก แล้วก็วางแผนเพื่อที่จะเอาคืนไอ้ยงไอ้วอก
ถูกต้องครับ และบวกเงินมาอีก 35,000 สะใจ
น้องต่อพี่ว่าองค์สักกลินเนี่ยให้ประทับทรงที่น้องต่อแล้วตอนนี้แต่ก็ดี
น่าจะล้างยากแน่เลยอะ โบกหนาซะขนาดนี้
แบบนี้ถึงจะสาสม
ถูกต้องแล้วครับ
พี่อยากถามอะไรน้องนัทอย่างไอ้ยงกับไอ้วอกเนี่ยมันเล่าให้พี่ฟังว่าน้องเคยมาหลอกเอาเงินมันไปหนหนึ่งแล้วพวกมันก็ไม่ติดใจเอาเรื่องอะไรน้อง
โอเคไหม
แล้วทำไมน้องถึงคิดจะมาหลอกเอาเงินอีกครั้งหนึ่งล่ะจ๊ะ
คือจริงๆนัทก็ไม่ได้อยากมาหลอกพี่ๆเขาหรอกนะคะ แต่เพื่อนนัทอะติดพนันบอลจนไม่มีเงินไปจ่าย ถ้านัทไม่ช่วยมันนะ มันคงโดนกระทืบตายแน่
สิวขึ้นค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้
ซัมเมอร์นี้พี่ใส่สูททุกมื้อ ด้วยเมนโซล่าล็อกเหงื่อ3เท่า ปกป้องนาน 72 ชั่วโมง มั่นใจซัมเมอร์ไหนก็หอม fresh ลองเลย แล้วคราวแรกที่มาหลอกเอาเงินมันนะจ๊ะ
เรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะ
น้องนัทค่ะ อย่าหาว่าพี่สั่งสอนเลยนะคะ
ฟังได้จากเสียงตบ
พี่คิดว่าการให้โอกาสคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าคนบางค ไม่เห็นค่าของโอกาสที่เราให้ไป
เฮ้ย
น้องนัทก็ควรจะ
เอาจริง
รู้ดีว่าคนคนนั้นเนี่ย
มันหนาแต่ว่ามันก็แบบ
ไม่ควรจะได้รับโอกาสจากเรา
ก็เหมือนนัทนี่แหละค่ะ
เออ
เมื่อคืน
ก็ได้อยู่นะพูดถึงอะ
นัทมาที่พูนะคะ
แต่มันหนาจริงๆแหละ
นัทก็มาหลอก
หนักหน้ามาก
ให้พี่ต่อสองรอบแล้ว นัทก็ไม่ควรได้รับโอกาสนี้เหมือนกันค่ะ
แล้วยิ่งแพ้ง่ายด้วย
ไม่ได้ที่อะไร
ผิวแพ้ง่าย ต้องแบบ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ล้างทำความสะอาดดีๆอะ
แต่ที่เราต้องทำตอนนี้
ไม่งั้นสิวขึ้นบานเบอร์
เรามี35,000นิยมอยู่ เราใช้มันไปกินของอร่อยๆที่ร้านมันเอาเงินของมันไปฟาดหน้ามันดีกว่าครับผมเลี้ยงทั้งออฟฟิศตอนเย็นเราไปกันดีไหมครับ
มา ไป เราจะใช้อันนี้
น่ารักที่สุดเลยใจดีมากเลยสามี
เอ๊ะ เอาอันนี้ก็ได้ ที่ฉันชอบใช้ ฉันบอกเลยว่า
จ้า
มันลดมาก
เจ้านายจ๋า
ปึ๊บ เป็นไง
เจ้านายน่ารักมากเลย
อยากดูไก่ทอง
โอ๊ยปวดหัวปวดหัว
ตื่นแล้วเหรอฮะคุณตื่นซะเย็นเลยนะ
นี่เย็นแล้วเหรอ
ค่ะ
ไง
พอใจไม่น่าเชื่อที่เพื่อนยุให้กินเหล้าเลยอะค่ะ
ได้ไหม
แล้วน้องพอใจจำได้ไหมคะว่าเมื่อคืนน้องพอใจทำอะไรไปบ้างนะคะ พอใจทำอะไรอะคะ หัวเราะอะไรกันนะพอใจทำอะไรลงไปอะคะ
จำไม่ได้เลยเหรอครับ
แล้วจริงๆมันต้องตบแรงขนาดนี้ไหม
โอ้โห นอนกินบ้านกินเมืองนะจ้าแม่ลำยอง สภาพเธอเมื่อคืนเนี้ย หมาชัดๆรู้ตัวว่าเมื่อเช้าที่นอนอยู่เนี่ย
อืม
โอ้โหเรานึกว่าโรงงานพักไฟ
อารมณ์เหมือนแบบว่า
กรนดังมาก
อะไรนะ ครีมของคนแก่ที่เขาแบบอะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะแค่บังคับน้องทิพย์ให้กลับมาคบกับพี่ต่อแค่นั้น
สมัยก่อนที่เขาแบบ หนาๆ ไอ้รองพื้นหนาๆไอ้ ตลับสีชมพูอ่ะ ที่เขา ใช้ทาเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้องพอใจไม่ยอมนักเลงถึงขนาดนั้นเมื่อคืนจริงป่ะ
พวกที่แบบว่าเป็นดรัมเมเยอร์แล้วเอามาทาผิวอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
พอกตัวให้มันขาวๆอ่ะ
ขอตกลงเลยนะทิพย์ไปเข้าห้อง
มา
แต่ว่าเมื่อคืนมันไม่มีหลักฐานนะ มันเป็นโมฆะ
หลักฐานมีไหม
ไม่มี
มีไหม
ไป เสร็จปุ๊บ
แต่มีอยู่เรื่องนึงมีหลักฐานค่ะเพราะน้องพอใจบังคับให้พี่ถ่ายวิดีโอไว้ น้องพอใจบังคับให้น้องขั้นเทพขอแต่งงาน
No way No way station เป็นไปไม่ได้
จริงเหรอ
อย่า
อย่า
เห็นไหมมันไม่มีไง
เอาล่ะ ไปเฮ้ยเว้ยเดี๋ยวเรื่องแบบนี้ขอดูก่อนนะ
นี่มัน พอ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 แล้วไม่จริงอ่ะไม่เชื่อ ตายแล้วพี่สองคนนั้นทำอะไรลงไปวะเนี่ย พี่ต่อพี่รู้
ขึ้นคอขนาดนี้เลย
เอาฮานะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ ส่งพริกให้ผมหน่อยไปส่งไปให้พ่อกับแม่ยังไม่มี
ห้ามเด็ดขาดขอร้องเนี่ย
อะไรวะ
พี่ต่อลบทิ้งเลยลบทิ้ง
ของแบบนี้ได้เดี๋ยวนะ เออมาด้วยตายยากจริง
สวัสดีครับทุกคน แม่จ๋า
อืม
ฟื้นแล้วเหรอ
มันตอนนี้ทำไมเขินอะไรไม่มีอะไรมากแค่ว่าที่เจ้าบ่าวมาหาตรงนู้นไปคุยเขาด้วย
ว่าแต่ เมื่อคืนนี้แม่จ๋าเมามากเลยรู้ป่ะไม่รู้ตัวเลยจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เอาที่พูดไปพ่อจ๋าลืมไปเลยนะนะ
โอ้ไม่ได้จ้ะ
ลืมไปเลยนะ
เดี๋ยว ไอ้เสือห้ามลืมนะเว้ยงานนี้ขอแล้วขอเลยกูถือ
พี่ต่อ
พี่ต่ออยู่พอดีเหรอครับ
เออ
แม่จ๋า คือพ่อจ๋ามาคิดดูแล้วอะ
จะว่าไป
สิ่งที่แม่จ๋าขอพ่อจ๋าเมื่อคืน พ่อจ๋าคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่พ่อจ๋าจะทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆสักที
พ่อจ๋าจะทำอะไรเหรอ
พ่อจ๋าไม่อยากให้สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เป็นเพียงเพราะว่าแค่ความเมาของแม่จ๋าจ้ะ พ่อจ๋าก็เลย อยากจะขอทำมันอีกครั้งจ้ะ
เออ
ชาดา
เออ เออคเทพ นี่ตั้งใจจะขอให้แต่งงานจริง
ไม่
ครับ
ค่อยจะเลอะเท่าไหร่เลยนะคะ
แล้วพี่ต่อจะยกน้องสาวให้ผมไหมครับ
มันก็ถามตรงดีนะ มาถามตอนนี้แล้วจะให้พี่ตอบว่าอะไรล่ะ ลองถามให้เหม่งดูดิ
เฮ้ย ก็แล้วแต่พี่ต่อแล้วกัน
ถ้าแล้วแต่พี่พี่ก็ไม่ยกให้
เฮ้ย
ไปหันไปทางโน้นเนอะ ยืนนิ่งทำไมเรา ตั้งใจมาขอก็ รีบๆทำสิวะเดี๋ยวติดใจนะเว้ย
ขอโทษครับพี่ต่อ แม่จ๋า เราก็คบหาดูใจกันมาสักพักแล้วเนาะ
อืมอืม
พ่อจ๋าว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ขอให้พ่อจ๋า
อุ๊ย
ได้ดูแลแม่จ๋าตลอดไปนะ แต่งงานกันนะ
ได้ไหม เอาตรง ถ้าให้แต่งลุคเนี้ย เดินออกไปข้างนอกก็ ไม่กล้าเหมือนกันนะ มาไม่เป็นไร
เฮ้ย
ปาบ
มาไงวะเนี่ยเจ๊ นี่อย่าบอกนะว่ารู้เห็นกับขั้นเทพมันด้วยเนี่ย
ปาบ
นี่เขากำลังขอแต่งงานกันอยู่อย่าเพิ่งมาถามเลยตอนนี้สิ
ว่าไงท่านจ๋า แต่งงานกันนะ
มันจะแต่งได้ไหมอ่ะ
แต่งได้ไหมเอาผิดเพศไหมล่ะ ถ้ามันไม่ผิดก็แต่งสิ
มันไม่ได้ดำเอ้ยมันไม่ได้เทาธรรมดานะคะทุกคน มันเทาเทา แต่ยังไงออกมาให้หน้าเทา อ่ะเพิ่มแสงเข้าไปหน่อย เทาไหม <laughs> มา ต่อไป อะไรดี เราต้องกรีดอายไลเนอร์ด้วยไหม ก็ได้อยู่นะอ่ะมาก็ได้มา
ต่อจะร้องไห้ทำไม
ดีกว่าไม่มีอะไรทำมา
ให้น้องพอใจร้องไห้คนเดียวก็พอแล้ว
ปึ๊บ
เห็นไหมก็ดีใจกับน้องมันบ้างจะเป็นไรไป
ดีใจที่น้องขายออกเหรอ
นี่ พอแล้วไม่จัดงานแต่งเว้ย จะให้เหม่งมันรอนานหรือเปล่าเดี๋ยวแก่แล้วมันจะชำรุดง่าย และอีกอย่าง เราเนี่ย พี่ขอเลย ก่อนแต่งรีบลดความอ้วนได้ไหมวะใส่ชุดแต่งงานกูว่าเป็นแน่
หนูกลัวแม่ตี
พอละหันไปก่อนหันไปไหนก็โดนไป
ดูเหมือนอายแชโดว์มันจะเข้าตา มาไม่เป็นไร
ว่าแต่
ต่อค่ะ
เราสองคน
อือหือ
เมื่อไหร่ จะให้น้องมันไปก่อนนะจ๊ะ
ก็อีก50 ปีไง
50กี่ปีผ่านไปมันก็นับ50 50 ปีมาแล้วเหลือ49
49
เออ49 49มา
มันไส้นี่ต่อไอชีเล่นตัวก็ไม่ต้องไปสนใจเราแต่งกับเจ๊ดีกว่า เจ๊อะได้ทุกทีเลยนะ
เราก็แต่งหน้าไม่เป็นนะทุกคน เราแบบ
ไอ้ต่อมันยกน้องพอใจให้ขั้นเทพด้วยเหรอ
เอาเหมือนที่แบบว่า เคยแต่งแบบ ทั่วไปแล้วกัน แต่งเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่งปกติทุกวันอะ แต่จริงๆทุกวันมันก็ไม่ได้แบบ อะไรเวอร์วังขนาดนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ขออภัยในหลุมสิวเลยนะคะ ดูดิ เยอะมาก มา
ไอ้ขั้นเทพนะมันไม่ได้ชั่วช้าสาบานสันดานปลา
ได้ไหม
ต่อก็ต้องยกพอใจให้อยู่แล้วเว้ย
นี่กูสงสัยนิดเดียวมึงลุมด่า
แต่ดูเหมือนหางคิ้วจะไม่เท่ากัน เอ้ยหางตา
กินเลย
มา ได้ไหม
วิซ่าเหลือเกินวอกถามจริง พี่สดชื่นดูดียังวะ มาก อ้าว
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นลุคอะไร
ก็ไม่เห็นเขาขอการแต่งงานกันมาไม่ใช่เหรอทำไม
ลุกขึ้นไปล้างหน้าหรือเปล่า
เอางี้ฉันขอเจ๊แต่งงานก่อนนะ
มาจ้ะ
เฮ้ยเกลียดเว้ยขอสาวแต่งงานไม่ได้
อุ้ยอุ้ย
กินเหล้าเลย
มา
เจ๊เป็นไรเนี่ย
มันก็จะไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร ช่างมัน เสร็จปุ๊บ
หัวเราะกิ๊กกระติ๊กนักเป็นไรเนี่ย
กลัวบ้าน เฮ้ย เออ พี่ต่อ วันนี้คือพวกกูสามคนอยากจะไปเที่ยวเราอะ ไปด้วยกันไหม
แบรนด์ที่แพทย์แนะนำ
มึงก็โง่เหมือนกันแหละ
หายที่ห้องน้ำเนี่ยแหละแต่พอเดินกลับไปดูทีก็ไม่เจอแล้ว ถ้าเรากระเป๋าตังค์หายร้านเหล้านะพี่ไม่ได้คืนหรอก กูนะคืนให้ อย่าให้กูรู้นะใครขโมยกระเป๋าตังค์พี่กูไปกูดีดป๋องแปงให้หลุดจากขั้วเลยโมโห
ทำไมมึงต้องโกรธแค้นต่อขนาดนั้นด้วยวะ
จะไม่โกรธได้ไงดันมาขโมยกระเป๋าตังค์พี่ต่อวันที่เราจะไปเที่ยวเล้าทำไมไม่คิดจะขโมยพรุ่งนี้วะ
ไอ้ต่อสรุปแล้วบัตรเครดิตมึงโทรอายัดให้ยังวะ
ก็โทรไปแล้วแต่ที่นั่นมันไม่ใช่เรื่องกระเป๋าตังค์หายเรื่องบัตรนี่แหละต้องไล่ทำใหม่มึงเดือดร้อนเนี่ยพี่ต่อเขาเดือดร้อนแค่ไหนพี่ยงเขาเดือดร้อนขนาดนี้มึงคืนกระเป๋าตังค์เขาได้แล้ว
เออเดี๋ยวกูคืนให้
มึงบ้าป่ะกูไม่ได้เอาไป
ทำไมต้องเป็นวันนี้ด้วยวะ
จะไปเที่ยวร้านทั้งทีเจ้ามือดันกระเป๋าตังค์หายเซ็งเลยกู แต่ละคนนะ ขีดเลยวะ เฮ้ยไอ้จวบมานี่หน่อยดิมึงเนี่ย ไปครับ มึงจะไปไหนวะแต่งตัวหล่อเลย
อ๋อ นัดกับเจ๊ไว้ว่าจะไปตั้มกันที่ห้อง
โอ้โห แหมถ้าฟังยิ่งเล่นแรงนะเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะมึงจะไปไหนกูถามดี
วันนี้จวบลาจวบจะไปเที่ยวเล้ากับท่านสจวัชระ สจวัชระที่มานั่งร้านเราเมื่อเดือนก่อนไงท่านเห็นจวบบริการดีท่านก็เลยถูกใจเมื่อวานท่านโทรมาชวนจวบบอกว่าท่านเปิดเมมไว้ที่เล้าอะแล้วเมมมันจะหมดอายุวันนี้ท่านยังไม่ใช้สักบาทเลย แล้วท่านบอกว่าให้จวบไปช่วยใช้เมมให้หมดในวันนี้
member เนี่ยเขาเปิดไว้อะเท่าไหร่
แต่จริงๆหางตาไม่น่ามีนะ
50,000 50,000 สองคนที่กินไม่หมดหรอก
เพราะว่า
บ้าไปแล้วมันต้องสัก
มันไม่เข้ากับหน้า
5-6 คนน่ะถึงจะพอ
ไม่เป็นไร
ก็ดีแหละจวบกำลังจะโทรตามเพื่อนอยู่เนี่ย
อืม
ก็
จะไปโทรตามทำไมล่ะเพี้ยน
ตาสีนี้
เพี้ยนก็อยู่นี่ไง จะไม่ได้เรียกเพี้ยนสมัยเด็กๆเราเตะบอลด้วยกันทุกๆวันไงเพี้ยน
ปากจะสีอะไรดี สีนี้ไหม
ไปด้วยกันก็ได้พอดีสจบอกว่าชวนเที่ยงไปด้วย
เที่ยงเลยเว้ย เที่ยงเลย เฮ้ยต่อไปด้วยกันนะเว้ย
โอ้ไปกันเถอะไม่มีอารมณ์ว่ะ
ต่อครับไปด้วยกันนะครับนานๆผมจะหนีช้างมาเที่ยวได้อย่างเนี้ยครับ
ไปเลย ไป
ไป ต่อไปเดี๋ยว
ไป หมดนี่แหละ เดี๋ยว เจ๊ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอวะ ชวนไปเที่ยวเรา แล้วพี่ไม่อยู่เฝ้าร้านเหรอ
เออ
ถ้างั้นมึงไม่ต้องไปมึงอยู่เฝ้าร้านนี่แหละเที่ยง
โอ้ยไป แหมเปลี่ยนข้างเร็วเหลือเกินไอ้ตี นี่เรื่องร้านไม่ต้องเป็นห่วงเลยไอ้ดินอยู่ไหนวะนี่ครับมานี่มานี่ครับวันนี้กูจะแต่งตั้งให้มึงเป็นผู้จัดการร้านแทนไอ้จวบ1 วัน
เฮ้ย
มันไม่ยุติธรรมเลย
ในกล้องมันอาจจะดูซีดๆนะ
กูได้เป็นแค่กัปตัน
แต่แบบ
มันก็เหมือนกันแหละอะไรของมึง
ด่าตีเขาเราพูดเขาอยู่
ในกระจกอะ เอ๊ะมันได้อยู่นะสีเนี้ย
เอาเป็นว่าไอ้ดิน
มันจะออกแบบ
ตันและ
เนี่ย
ร้านซะทีเดียวนะดูแลร้านนี้ด้วยเพราะพวกคุณจะไปเที่ยวกัน
ได้อยู่นะพูดถึงอะ
บางบ้านเจ้าของร้านแบบนี้มันจะเจริญเลยวันนี้
ดีมากครับต่อ
สีอะไรดีฮะ
ได้ครับพี่ ตามสบายนะครับ
เออ
ไปครับ เจ้าของร้าน
นี่พ่อจ๋าตอนนี้ที่จีนเนี่ยอากาศเริ่มหนาวมากแล้วนะพ่อจ๋าต้องใส่เสื้อหนาวอุ่นๆรู้ไหมเดี๋ยวจะไม่สบาย โอ้ยถามอะไรแบบนั้นเล่าก็ต้องคิดถึงสิถ้าไม่คิดถึงพ่อจ๋าจะไปคิดถึงหมาที่ไหนเล่า โอเคโอเค ได้ได้เดี๋ยวไว้คุยกันนะคิดถึงนะจ๊ะ อืมบ๊ายบาย
น้องทิพย์ครับ แถวนี้เหม็นๆนะคะน้องทิพย์
เหม็นอะไรคะพี่ก๊อฟ
เหม็นความรักอ่ะ น้ำหน้าไม่เกรงใจคนโสดเลย และเนี่ยเป็นถึงขนาดที่ว่าขอกันแต่งงานแล้วก็ยังเรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ได้เขาต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่แล้วค่ะ เป็น ผัวจ๋า เมียจ๋าเออเออ เออ เออ
บ้าเหรอคนเขาขอแต่งงานไม่ได้หมายความว่าแต่งงานกันแล้วสักหน่อย เนี่ยขั้นเทพเขาต้องใช้เวลาเก็บเงินอีกสักพักนี่แหละ
บอกน้องขั้นเทพนะคะอย่าเก็บเงินนานเดี๋ยวมดลูกน้องเขาจะ
น่ากลัวอะโทนเนี้ย
พี่หมอน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ
พี่หมอนคะวันนี้มี
แสงมันไม่ถึงหรือเปล่า
นัดทานข้าวกับน้องโจเหรอคะ
เห็นไหม
ก็ปกติเห็นเวลาพี่หมอนนัดทานข้าวกับน้องโจก็จะมานัดเจอกันที่นี่ใช่ไหมคะ
แต่ถ้ามองไกลๆมันก็จะแบบ เทามากเทาไม่ไหว
ที่เลี้ยงน้องโจที่ร้านนี้ ไม่ใช่อะไรอะค่ะเพราะว่าพี่อยากให้ทุกคนอะไปกินด้วยกันนะคะ ฮะ นี่พวกเราทุกคนกินน้องโจได้ด้วยเหรอคะ ปล่อยไปแตกเลย
ต้องเพิ่มอะไรดีกลอสเหรอ
ฉันพูดตกใจนิดเดียวไม่ได้เลยนะกินข้าว เราก็รู้เรื่องจริงเนาะเราก็รวบตึงตลอด
ไปกินด้วยกันนะคะ
พี่หมอนน้องโจมีชู้ ชู้บ้าอะไรถ้าชู้จริงเขาจะกล้าเอามาให้เจอฉันเหรอ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วิวครับ นี่พี่หมอน พี่ก๊อฟ พี่พอใจ แล้วก็พี่ทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกคนครับ นี่น้องวิวครับ เป็นน้องที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในแผนกผมครับ หัวหน้าก็เลยฝากให้ผมเซ็นงานให้
อ๋อ
อย่าไปเชื่อนะครับพี่หมอนต้องเคลมอย่างอื่นด้วยแน่ เยอะจริงมันต้องการอะไรจากกู
500
แต่ถึงไม่ให้เดี๋ยวจะช่วยกันค่าให้
น้องวิวคะไม่ทราบว่าน้องวิวทราบหรือเปล่าว่าพี่หมอนกับน้องโจเขาเป็นแฟนกันนะคะ
ทราบแล้วค่ะ ตอนที่พี่โจบอกว่ามีนัดกินข้าวกับแฟนแล้วชวนหนูมาด้วยอ่ะหนูยังเกรงใจอยู่เลยค่ะ
โอ้ยน้องวิวค่ะไม่ต้องเกรงใจอะไรเลยค่ะ เพราะพี่เนี่ยก็พาเพื่อนๆไปเหมือนกัน ไปกันเยอะๆเนี่ยสนุกออกค่ะ ยินดีค่ะ เออไปก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันที่บางบานโอเคค่ะชัวร์ค่ะไปแน่นอน
เจอกันครับทุกคน
ค่ะ
ไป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  จะได้ไปถึงพร้อมกัน ฝากร้านด้วยนะคะพี่ไหม
ต้องอยู่ร้านห้ามไปไหน
พวกพี่จะรับอะไรกันบ้างครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ใจเย็นน้องพอดีนะผู้ใหญ่ท่านยังไม่มา
เฮ้ยไอ้จวบสรุปแล้วสจวันนี้เขามารถยนต์หรือว่ารถเข็นวะนานเหลือเกิน
รถเข็นมังบอสโอ้โห ยังไงใจเย็นหน่อยได้ไหมเพิ่งมาถึงจะใจร้อนไปทำไมกินก็กิน ใจร้อนดิตะกะตะกามมากเกินไปนะเรานะเพี้ย
พูดในปากเลย รอพี่เขาอยู่ คือพี่ก็โทรเรียกสจเขาหน่อยสิเขาถึงไหนแล้วครับ โทรเรียกไม่ค่อยได้เรียกเลย
ยังไม่ได้ไล่จมูกเลยใช่ไหม
ถ้าถึงร้านแล้วสั่งดื่มกันตามสบายเลยนะ ไม่ต้องรอพี่ ท่านสจไลน์มาแบบเนี้ย
ท่านสจเขาว่ามาอย่างนี้ด็อกเตอร์ชั่วว่ายังไงล่ะครับ รอมอก็ต้องรับหน้าที่เป็นประธานเปิดงานให้กันแล้วกันนะ เชิญครับ ตันนิ่ง ไอ้น้อง เอาที่เด็ดสุดในร้านเข้ามาให้เต็มห้องเลยไป
ได้เลยครับ
ไป
ไอ้ชุม มึงจะมาทำไมเยอะแยะพี่น้องมึงมาร้องเพลงไม่ได้มาเตะบอล
มึงสมองเสื่อมหรือเปล่าไอ้เตี้ย ไอ้จวบเพี้ยนผมเนี่ยมันก็พูดอยู่เนี่ยเขาเปิดตั้ง50,000เข้าใจว่าคำว่า50,000เนี่ยมันเยอะมาก แล้วเวลาไม่กี่ชั่วโมงมึงคิดว่า50,000จะหมดไหมใช้เมมเนี่ย มึงใช้เงินเป็นหรือเปล่าไอ้เตี้ย
ได้ปะ
ผมพาน้องๆเด็กๆมาให้แล้วครับ
โอ้ดีมาก
มันดูตลกอะ <laughs> ทำไมมันดูตลกวะ
โอ๊ยมึงถีบกูทำไม ไหนมึงบอกมึงเป็นเพื่อชีวิต มึงเต้นเป๊ะกว่านิวจิ๋วอีก หายไปไหนหมดวะ มึงเอาแทบไม่เห็นตัว
ได้ไหม
มีความสุขเหลือเกินไอ้ เอากูขึ้นมาเลย อะไรเรามานี่มานี่อย่านอกใจกัน
ผมไม่ได้หนีบยังไม่ได้สระ
โอ้ยไอ้แพ้ออก ไปกาไปกามแล้วเกิน อะไร มึงไปจัดคอนเสิร์ตแป๊บเดียวนี่มึงเอาน้อง
พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame จุดประกายความสุขทุก
I'm